สวัสดีครับทุกคน หลายคนคง ดู สตอรี่ต่างๆนะครับของบางกลุ่มหรือเพจบางเพจนะครับที่ เอ่ยแล้วก็ว่ากล่าวถึงแพรวๆนะ ไปในเรื่องเกี่ยวกับการมีแฟนเด็กแล้วเธอเนี่ยโอ้โหเปย์สารพัดเลยนะครับจนมีคลิปไวรัลล่าสุดที่ออกมาเนี่ยทำให้สังคมนะครับประณามเธอว่าเอ่อเธอเป็นผู้หญิงที่ใช้เงินเปลืองใช้เงินซื้อผู้ชายแล้วก็มีผู้ชายก็เหมือนกับมีผัวแบบวัยเด็กกว่าอะไรประมาณนี้แล้วตัวเธอเองก็เหมือนประมาณว่าแม่ที่ดูแลลูกแล้วดุเก่งด้วยนะครับนอกจากแฟนผู้ชายเนี่ยก็คืออมอดอแมงดาอะไรประมาณนี้นะครับ อ้อนนู่นอ้อนนี่สารพัดที่จะให้นางเอกนะครับเป็นผู้เฒ่านะผู้เฒ่าสายเปย์ที่เขากล่าวมาแบบนี้นะฮะตามสื่อเนี่ยนะแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าแรงมากๆเดี๋ยวจะมาพูดกันเพราะว่า มันเป็นไวรัลเลยและอย่างหนึ่งคือ ความรักของใครก็ตามแต่เนี่ย เรามองเราก็ชื่นชมถูกไหมอะไรที่มันเป็นเรื่องของการคุยกันพูดคุยในจุดของเขาอ่ะเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินได้เพราะว่าการคุยกันเนี่ยมันเหมือนเป็นการ อ้อนแฟน แล้วก็แฟนคุยกับแฟนมันก็เหมือนเป็นอะไรที่น่ารักนะถ้าคิดในแง่บวกนะครับคือต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ใช่ไหมฮะแล้วถึงเวลาเรามาท่องเที่ยวมาเที่ยวกับแฟนเนี่ยมันก็จะเป็น moment ที่แบบว่าอ่ะผู้ชายอ้อนผู้หญิงผู้หญิงอ้อนผู้ชายสลับกันไปสลับกันมาใน moment ของเขาซึ่งในเชิงความรู้สึกเนี่ยทุกคนเอามาขยี้ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เอาปัญหาของแพรวกับซันเนี่ยมาขยี้ก็คือเรื่องของเรื่อง ประมาณว่ากูไม่ชอบมึงอ่ะเออก็คุณนั่นแหละปัญหาคุณคือตัวปัญหาคุณไม่ชอบแพรวพราวกับน้องซันคุณก็เลยหาจุดมาเล่น ทีนี้ไอเรื่องของการที่หลายคนได้เห็นคลิปแล้วที่เป็นคลิปน้องซันแบบประมาณว่าอยากได้รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เออไอ้ก็เคยดูนะก็ดูอยู่ผ่านตาอยู่เห็นอยู่นะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับการไปห้างไปช้อปปิ้งซื้อของอะไรเงี้ย บางคนก็บอกว่าน้องซันซื้ออะไรกำไลข้อมือใช่ไหมฮะกำไลข้อมือมาให้แพรวๆเออประมาณว่า น้องซันเหมือนกับ เอาเงินคืนกลับคืนมาโดยการเอารองเท้าที่แพงกว่ากำไรอะไรเงี้ย เฮ้ยซึ่งแบบ อะไรอ่ะคุณจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเขาทั้งสองคนไม่ได้นะครับ คุณรู้ยันราคาหรือเปล่าคุณเอามาบอกสิว่าคุณเก่งจริงอ่ะราคาเท่าไหร่ ฮะ เขาใช้บัตรอะไรรูดคุณรู้คุณบอกหน่อยสิ เออบางทีแอดดิวก็อยากรู้เหมือนกันแต่ว่าคุณไปตัดสินเขาให้เขาเป็นคนแบบที่คุณต้องการไงเช่นแพรวๆเนี่ยเป็นอีเท่าส่วนน้องซันเนี่ยนะเป็นแมงดา เฮ้ยมันไม่โอเคนะคือสังคมอะถ้ามันอยู่ด้วยกันบนโลกใบเดียวกันแล้วมันมีความคิดแบบเนี้ยมันจะอยู่ยากอยู่ลำบากนะ นะครับ ผู้หญิงคนนี้ต้องเก่งแค่ไหนน้องซันต้องเก่งขนาดไหนนะเพราะว่าเข้ามาหาแพรวๆเนี่ย คือนางก็บอกนะบอกน้องซันว่าจะเข้ามาหา จะมาทำงาน จะคุยกันจะรักกันอะไรก็ตามแต่เนี่ย เธอพร้อมแล้วเหรอเพราะว่ามันมีแต่ดราม่านะเข้ามาหาฉันเดี๋ยวเธอจะโดนไปด้วยโดนด่าโดนสาปโดนว่าเพราะว่ามันจะมี เอฟ ซี ที่ว่าคลั่งรักสมัยแพรวๆกับบิ๊กอะนะพวกคลั่งรักพวกเนี้ยพอไม่ได้ดั่งใจเนี่ยก็อาละวาดก็ด่าเข้าไปทั่วนะครับเออก็เหมือนกันแพรวๆก็โดนซันก็โดนฉะนั้นคนที่มันโดนอะไรลบๆแบบเนี้ยบางครั้งมันก็ไม่ไหวนะ แต่ทำไมแพรวๆเขาถึงไหวเขาถึงสู้ ซันทำไมเขาถึงสู้เขาถึงไหวเพราะเรื่องของพลัง พลังงานข้างใน พลังงานข้างในคำดูถูกนะครับ คำพูดเหยียดหยามนะฮะสื่อต่างๆออกมารุมประจานรุมว่า ซึ่งมันเยอะมากๆไม่รู้เพจไหนเป็นเพจไหนนะครับเพจเพจนี้เข้ามาแล้วก็ถูกลบออกหายไปเลย แล้วก็เข้ามาใหม่ไอ้เพจที่เราตามเนี่ยเรารู้สึกว่าเพจเนี้ยเขา cheer up แพรวพราวกับน้องซันเขา cheer up มาตลอดเลยนะอยู่ดีๆก็หายไปเฉยก็มีนะครับ หายไปเพจสองเพจนะคืองงมากอะไรมันเกิดอะไรขึ้น เอองงไหมล่ะ งงนะครับ เอาเป็นว่า อะไรก็ตามแต่เนาะในเรื่องของ การคุยกับแฟนแล้วอยากได้อะไรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเราเลยนะครับมันเป็นเรื่องของเขาสองคนเขาอยากได้อะไรหรือเขาจะซื้ออะไรให้กันเขาจะบ่น ผัวเขาจะบ่นแฟนเขามันก็เรื่องของเขา นะฮะ เรื่องของเขาเลย เราต้องมีมารยาทนะแล้วเราก็ต้องดูคนให้เป็นและอยู่ในระยะห่างๆไม่เข้าไปวุ่นวายจุนจ้านแล้วก็ไปขุดคุย แม่อีกหน่อยต้องใส่ต้องขุดคุยเรื่องราคาของละดีไหมเอออย่างเงี้ยแอดดิวจะดูเสียมารยาทไปเลยไหมครับ มันไม่ควรนะครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะ เออนะแล้วก็มี เพจ support เอส แอนด์ พี ด้วยอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆที่มาให้ความกระจ่างเพจ เอส แอนด์ พี นะครับเป็น support เอส พี พี คือแพรวๆไม่มีทางหมดตัวหลังจากกลับจากเมืองนอกนะจ๊ะเพราะเขาไปไม่เสียตังค์จ้าเปิดกลุ่ม วี ไอ โอ จี นะครับอีกแล้วเห็นไหมจ๊ะพวกข่อยพร้อมเปจ้า ประสานไปเที่ยวเปิดปุ๊บโอนปั๊บ สองพัน คนบัตรหนึ่งร้อย สองแสนเก๋ๆนะครับเดินเที่ยวช้อปปิ้งไปเลยบอสเอาให้หวานเจี๊ยบไปเลยเด้อหมดก็เปิดใหม่เห็นไหมนะครับ หลายคนก็เข้าไปประมาณว่าเงินผู้สูงอายุน่าจะหมดไปกับบัตรที่เปย์เนี่ยแหละเออนะ เห็นไหม สรุปนะครับเรื่องนี้จะจบยังไง มันจบที่เขาสองคนไปแล้วหลังจากที่ช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อของให้กันไม่ควรเอาเรื่องของเขามาตีแผ่มาขุดแล้วก็ หาจุดช่องโหว่ที่จะจับผิดนะครับเพื่อให้เขาดู แย่ในสังคม ไม่สมควรครับเราเป็นคนไทยด้วยกันเนาะนิสัยเราก็ต้องดีด้วยนะไม่ใช่ว่าดีแต่เปลือกนะ แล้วก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้องทั้งๆที่คุณหากินกับเขาคุณหากินกับเรื่องราวของเขาหากินกับ สิ่งที่เขาได้ ทำทุกวันรีรันทุกวันใน ทุกๆการเดินทางของแต่ละวันคุณหากินกับศิลปิน แล้วคุณก็ไปขี้เดียดเขาไปเกลียดเขานะฮะส่วนคุณได้ยอดวิวอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องนะครับ คุณต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ แสดงความชื่นชมและยินดีกับเขาบ้างชีวิตคุณอาจจะดีขึ้นอาจจะไม่ต้องทนทุกข์มัวหมองนะบางคนเนี่ยโอ้โหปากบอกมีความสุขมีความสุขแต่จริงๆคือในใจมันทุกข์ไงเพราะ มันพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีมันก็ระแวงทุกๆอย่างกลัวปัญหาจะเกิดขึ้นกับตัวเองอะไรประมาณนี้นะมันมีเยอะนะสื่อแบบนี้สื่อที่ทำร้ายความรู้สึกของแพรวกับซันเนี่ยว่าเขานะสารพัด ก็เป็นกำลังใจให้กับ คุณพัฒนันนะครับแล้วก็คุณวงศธรด้วย เป็นกำลังใจมากๆเลยนะฮะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะครับส่วนเรื่องของการที่จะซื้อของให้กันเนี่ยนะใครมีมากกว่าก็ซื้อให้มีเงินก็ซื้อให้นะใครมีแล้ว หรือใครเพิ่งจะมีนะครับการคบกันเป็นแฟนกันนะนะบางคนผู้หญิงรวยกว่าผู้ชายอีกผู้หญิงออกตังค์ให้ซื้อของให้ จบนะครับ ไว้ว่างๆผู้ชายมีโอกาสหรืออ่ามีเงินแล้วหาเวลาพาหวานใจไปเที่ยว แล้วก็พาหวานใจพาแพรวๆนะครับน้องซันเนี่ย ไปช้อปปิ้งแล้วก็เลือกซื้อของให้นะทุกอย่างมันจะเกิดความ balance ชีวิตต้องมีความ balance นะครับแพรวพราวเปย์อีกหน่อยน้องซันก็จะเปย์กลับมันจะเป็นการเปย์แบบสลับสับเปลี่ยนกันไปโดยที่ให้ทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็การที่เขาจะเปย์ซึ่งกันและกันเนี่ยนะการให้ซึ่งกันและกันแพรวให้ซันซันให้แพรวเนี่ยมันไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับแฟนคลับเลยมันไม่ได้ไปเปย์บนหัวของใครเลย สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเขาอยู่กับชีวิตปัจจุบันที่มีทั้ง ความผูกพันความรักความเสน่หาความหวานความเศร้าความทุกข์ความสุขทุกอย่าง ที่รวมๆกันเนี่ยเขาเรียกว่าชีวิตชีวิตที่เต็มไปด้วยน้ำตาเต็มไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะความสุขความประทับใจทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไร สิ่งที่แอดดิวพูดเนี่ยแอดดิวหมายถึงมนุษย์ทุกคน นะครับการมีจิตใต้สำนึกที่ดีนะฮะ การไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ไปว่าร้ายคนอื่นเนี่ยสำคัญมากๆฉะนั้นเนี่ยแพรวพราวเขาก็ยืนหยัดในแบบของตัวเองนะครับเขาจะซื้อของให้กัน คนอื่น ไม่เกี่ยวข้องเลยสักนิดนะครับไม่เกี่ยวข้องฉะนั้นไม่ต้องเอาตัวเองดึงเข้ามาร่วมกับสิ่งเหล่านี้ นะครับมันเป็นไวรัลก็คือคลิปไง แล้วคลิปมันออกไปเนี่ย มันไม่ได้ไปทำร้ายใครใช่ไหมถูกไหมแล้วคุณมึงจะเดือดร้อนกันทำไม ฮะ เดือดร้อนกันเพื่อนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ